โอ้ว้าวโอ้ยอยากกินนะ สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับมิสเตอร์โมมานะครับรายการหนีเมียมากินนะครับ อี พี หนึ่งคือเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับมิสเตอร์โมมาได้มีการ search นะครับหาที่กินที่เป็นสไตล์แบบบุฟเฟ่นะครับแบบอาหารญี่ปุ่นนะครับทีนี้บังเอิญว่าชวนเมียมาหลายครั้งแล้วแล้วแม่งก็ไม่เคยได้มาสักทีหนึ่งกูตัดใจนะกูทำเองแม่งเลยนี่กูอัดเองเลยกูจะไปกิน อารมณ์นี้แบบว่าเออเหมือนผีบุฟเฟ่เข้าสิงนะครับรีบตามหาเลยครับเปิดแล้วเดินตามแบบมาถ้าเมียมาเมียจะขับรถมาอันนี้กูมาเองกูต้องเดินมา <laughs> โอเคครับตอนนี้เรากำลังสืบเสาะนะครับว่าเอ๊ะร้านบุฟเฟ่ที่อร่อยๆที่เรา search เจอสี่ดาวมันอยู่แถวไหนนะครับแล้วเราก็มาเจออยู่ที่นี่ เออ โอ้ย อ้าวมันปิดอ่ะไอ้เวรเลยแล้วบอกว่าเปิดแม็กชั่ว ไปครับ เราต้องมีตัวเลือกที่มากกว่านี้ไม่ได้ครับวันนี้ยังไงก็ต้องแดกบุฟเฟ่ต์นะครับอุตส่าห์หนีเมียมาเมียหนีไปช้อปปิ้งนะครับใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเราต้องหาสองชั่วโมงนี้แดกบุฟเฟ่ต์ให้ได้นะครับตอนนี้ search แล้วนะครับแถวนี้มีอะไรกินวะอุ้ยลำบากกว่ากูก็ต้องไปว่าไป ในคลิปนี้นะครับมิสเตอร์ Mua Mark บอกเลยนะครับว่าอย่าให้กูเจอนะร้านบุฟเฟ่เนี่ยบุฟเฟ่พวกปลาดิบอย่างเงี้ยพวกซาซิมิอย่างเงี้ยพวกเนื้อย่างอย่างเงี้ยอย่าให้กูเจอนะกูจะลงไปเหมาร้านให้ดูแม่งเอ้ยนี่กูตั้ง map แล้วไปครับถือว่าเป็นการเดินออกกำลังกายครับผู้ชายอย่างเราแบบอกสามศอกต้องไม่น้อยจิตน้อยใจอีเวนเอ้ยอีร้านเมื่อกี้แม่ง เดินมาจนเริ่มหมดแรงข้าวต้มแล้วสายตาก็มาสะดุดนะครับกับร้านบางอย่างที่เรายังไม่เคยมากินคนอื่นอาจจะกินมาเยอะแล้วแต่กูยังไม่เคยมาเพราะงั้นกูก็ถือว่ามาร้านใหม่แล้วกันอืมขอดูก่อนเลยครับนี่ดูเมนูก่อน การเข้าร้านบุฟเฟ่ที่ดีต้องดูเมนูก่อนนะครับภาพตรงกระปกปะวะอ่า บุฟเฟ่หกหก บุฟเฟ่สี่สี่สี่ บวกบวกบวกนิดนึงด้วยอืมก็พอได้อยู่นะพอได้อยู่ร้านออกแนวสไตล์นี้น่ะพอไหวว่าไม่เคยมางั้นต้องลองแล้วจัดเลยไม่ไหวแล้วทปญาติกูลองแล้วเข้าครับผมเข้าทันทีไปเลย เอาละครับตอนนี้เราได้มีโอกาสเข้าไปนะครับร้านเป็นแบบสไตล์แบบโอเคมีเว้นระยะห่างนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเซเว่นซามูไรไม่รู้กูเรียกถูกหรือเปล่านะถ้าเรียกผิดกูขออภัยด้วยถ้ามีคนมาดูเอาละครับเรามาดูเมนูกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเราเปิดมานะครับเราจะเห็นเลยว่าโอ้โหมีเนี่ยแบบแนวสไตล์ของทานเล่นนะครับแบบปิ้งย่างนะครับเออมันน่ากินเหมือนกันเว้ยมีหลายอย่างนะครับมีพวกปลาแซลมอนย่างนะครับมีพวกเห็ดเข็มทองย่างนะครับแต่พวกนี้มันไม่อยู่ในซีรีส์ที่เราจะคิดว่าจะกินไงที่เราจะคิดว่าจะกินเนี่ยคือเนื้อนะครับแล้วก็รวมไปถึงแน่นอนซาซิมินะฮะเพราะงั้นอันนี้ดูให้คร่าวๆรายการนี้หกหกเท่านั้นถึงจะได้กินอืมโอเคครับเราพอดูละแซลมอนอย่างเงี้ยแซลมอนพวกย่างพวกราดชีสนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะผ่านๆมันไปนะครับไม่อยู่ในสายระบบของเราเราต้องการของดิบเท่านั้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูแต่ละเมนูแบบชัดลึกเอาละครับต่อมานะครับเราจะมีการแยกนะครับว่าเซตหมูเซตเนื้อสี่สี่สี่หรือเซตหมูเซตเนื้อหกหกหกนะครับอืมแต่ดูจากสไตล์แล้ววันนี้กูหิวจัดโอ้ยคุณพระนี่มันเนื้อหมักเบียร์นี่อย่างนี้ต้องจัดแล้วต้องลองเรามาสายเนื้อแดกหมูไม่ได้ช่วงนี้หมูแพงก็จริงแต่มันอาจจะไม่คุ้มและอยากกินเนื้อ เอาละครับถึงเวลาแล้วเราจะต้องซัดไอ้สิ่งนี้แน่นอนเอาละครับ ไปไปกันเลยครับหน้าต่อไปซีฟู้ดมีเฉพาะหกหกหกเท่านั้นแสดงว่าถ้าเราสั่งหกหกหกเราจะได้กินทั้งหมดทั้งหมดเลยที่มีเพราะงั้นเราจะจัดเต็มวันนี้เราจะไม่งกเราจะไม่กักนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยดูจากเมนูแล้วเอาจริงว่ามาร์คกินไม่กี่เมนูหรอกแต่จะกินให้คุ้มที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แม่งมีอะไรหอยด้วยนี่หว่า และเนี่ยคือหน้าตาอาหารที่เขามาเสิร์ฟเรานั่น แม่หมูเนื้อหมักเบียร์กูจะบอกว่าหมูไม่ใช่เนื้อมีปลาหมึกนะครับมีกุ้งนะครับอืม ว้าวได้กลิ่นเลยได้กลิ่นเลยจริงๆบอกพี่ครับเอาหมูคืนไปเอาเบียร์มาให้กูดีกว่า <laughs> มาแล้วครับคีบนะที่คีบจะเป็นสไตล์แบบคีบยาวนะครับนี่ย่างย่างย่างในเตาถ่านอ๋อ ได้เรื่อง อ๋อ โอ้ยดู อืม โอ้อยากเข้าปากเลยว่ะมันจะเถื่อนไปไหมเนี่ยถ้ากูจะกินเข้าไปเลยเนี่ยเอ้ยเนื้อดิบนะครับต้องแนะนำแนะนำนิดนึงนะครับบางคนอาจจะกินดิบได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วการปิ้งย่างเนี่ยแนะนำให้มันสุกขึ้นมาระดับนึงจะดีกว่านะครับต่อมานะครับเป็นเซตซาซิมินะครับอันนี้ หวานมากบอกเลยชอบอ่ะ มีปลาแซลมอนมีปลาซาบะนะครับมีเอ่อไม่รู้ปลาอะไรอ่ะมีทูน่าเออนะครับแล้วก็มีกุ้งนะครับโอ้โหแล้วเขามีแถมไข่ปลาแซลมอนนิดนึงด้วยให้เราเป็นเซตนะครับเราจะสั่งมาสั่งได้ไม่อั้นนะครับนั่งทานอย่างสบายใจนั่งทานแม่งเต็มที่เลยแน่นอนว่า Mua Mark จัดไม่ต่ำกว่าสองเซตแน่นอนนะครับผมโอ้ยกูอยากกินไปครับตัดฉากไปที่การกินดีกว่ากูหิวแถแดนตอนนี้กูปิ้งย่างมาในระดับหนึ่งแล้วกูต้องเข้าปากแล้วเนื้อชิ้นนี้เอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตแซบแหลบ <laughs> กูฟิน กูฟินมากโอ้ การกินบุฟเฟ่ที่ดีฮะต้องห้ามขาดตอนเพราะงั้นคุณคีบเนื้อขึ้นมาเมื่อไหร่คุณต้องรีบอีกมือหนึ่งนะครับเอาแม่งลงไปเลยนี่กุ้งนะครับนี่ตัวประมาณนี้นี่ลงไปเลยนะครับย่างไปเลยครับย่างให้มันที่หัวมันสุกเยิ้มๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะดูดทีเดียวเลยใครดูคลิปนี้ให้จบนะและจะไม่หิวนะ Mua Mark เซ็งเลยตั้งใจกินมากแม่เนื้อเหนียวกำลังดีใช้ได้โอ้ ซัดอีกทีอืมมันเด็ดนะครับและในขณะเดียวกันเราต้องกินซาซิมิด้วยนี่ละลายกับเอ่อพวกวาซาบินะครับแล้วก็ซัดไปเลยนี่ขออนุญาตถือหนักนิดนึงแต่ขอซัดเลยซัดทั้งถาดเลยนี่กูไม่น่าหน้าด้านเลยคนอื่นมองกูไม่แคร์วันนี้กูจ่ายตังค์ไว้กูไม่ได้มาขอกินและกูก็ไม่เคยขอใครกินด้วยนะครับอืมใช้ได้ นะครับอืมอะไรวะไม่รู้แหละเข้าปากก่อนตอนนี้เงียบอื มน้ำตาจะไหลนี่ไข่ปลาแซลมอนขอโดดหมดแล้วเรียบร้อยโอ้อร่อยเหลือเกินเอาละครับต่อมาครับเราต้องกินอันนี้นี่นะครับโอ้ย เงียบ ฟินใครที่เป็นสายแดกปลาดิบเหมือนโมมาร์กบ้างหรือสายแดกเนื้อแบบโมมาร์กบ้างนี่แหละคือความสุขของคนขายสายแบบกินบุฟเฟ่แบบไม่มีใครห้ามอะนะ <laughs> ถ้าเมียอยู่เมียด่าไงอืมอันนี้คือเมียไม่อยู่ไงกูก็เต็มที่ไงเออแล้วก็บอกกลับไปอ๋อกินมานิดเดียวเอง <laughs> เงียบโอเคเยี่ยมรสชาติเด็ดเออมึงพาไม่ดีมันติดกันช่างหัวมันกูกินก่อนแล้ว จริงๆโมมาร์กจะเลือกกินแบบ à la carte ก็ได้นะครับแบบร้านข้างนอกแต่มันไม่โอเคไงแต่ว่ามันไม่สะใจไงอันนี้มิสเตอร์มาร์กมาในแบบแบบทรมานใจคือต้องแดกแบบสะใจคือบุฟเฟ่เท่านั้นถึงจะมันนะฮะนี่ จัดไปแป๊บเดียวกินหมด อืม งับเรียบร้อยอืม กินเนี่ยพูดจริงๆนะกินไปกินมาเนี่ยเริ่มไม่รับรู้รสชาติแล้ว <laughs> ไม่ครับวาซาบินะเผ็ดๆลิ้นครับอืม เงียบ งับโอเค กำลังฟินกำลังฟินกำลังได้เรื่องฮะกำลังได้เรื่องละ หลังๆเนี่ยรู้สึกมิสเตอร์โมมาร์กจะชอบไอตัวปลานี้มากกว่านะครับนี่เงียบเนี่ยอันนี้อร่อยจังเลยมันเหนียวนุ่มจังเลยแล้วก็อันนี้ครับนี่แซลมอน burn นะฮะอืมแล้วก็กุ้ง burn นะครับอันนี้ใช่เลย ขอซัดทันทีนะครับโอ้ยเด็ดแล้วเกิดเงียบเรียบร้อยครับ รสชาติดีชอบอืม มาอีกสักคำหนึ่ง นี่ครับคำนี้นี่ เป็นไปได้อยากใช้มือนะครับแต่เดี๋ยวมันจะเถื่อนไปอืมแต่จริงเขาใช้มือได้นะเวลากินซูชิเนี่ยแต่เมื่อมาไม่ขอใช้แล้วกันนะครับอืม เอาละครับเดี๋ยวชุบวาซาบิปุ๊บนะครับแล้วเข้าปากงับอืมอร่อยมากจริงๆอยากจะแบบ ไลฟ์สดเลยนะฮะคือตอนแดกเนี่ยคือให้แบบ มันได้อารมณ์ไปเลยครับแต่เนื่องจากว่าทางร้านเปิดเพลงนะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับและนี่คือเนื้อพิเศษที่สั่งมานะครับนี่เป็นวากิวสั่งมาพิเศษอันนี้คือจ่ายตังค์เพิ่มนะครับนอกเหนือจากเมนูที่เราจ่ายจ่ายเงินแบบค่าบุฟเฟ่ไปนะครับอีกประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับอืม นี่เลยจัดให้เลยนี่แหละโอ้โหเนื้อ โอ้ยมันร้องอ่ะมันร้องมันร้อง นี่เลยนี่เลยต้องคำนี้เลยไม่ตัดแบ่งใดๆทั้งสิ้น มาขอคำเดียวเท่านั้นเงียบโอ้ยแม่งเอ้ยใหญ่กว่าปากกูอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเงียบโอ้ เงียบ นี่สินะที่เรียกว่าขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ด เยี่ยมขออนุญาตหยิบยั่วมาอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับเอาชิ้นใหญ่ๆนะครับอ่า เดี๋ยวรับรองว่าคุณหิวแน่นอนนะครับนี่อันนี้เดี๋ยวขออันนี้อันนี้มันๆหน่อยมันๆหน่อยเนื้อติดมันนะครับเป็นอะไรที่บอกเลยนะว่ามันแอบลงตัวเล็กๆนะครับมันแทรกมันหน่อยๆหรือว่าบางทีมันมีติดมันมานิดนึงมันจะอร่อยเป็นพิเศษนะครับเวลาทานกับเนื้อนะครับแล้วเราชุบกับตัวน้ำซอสนะครับให้ทั่วนะครับแล้วซัดคำเดียวให้เต็มอิ่มไปเลยนะครับรับรองว่ามันจะฟินมากอืมเวลากินต้องไม่ผู้ดีนะครับถ้าผู้ดีจะไม่ได้ไม่มันจะไม่อร่อยนะครับต้องซัดแบบเถื่อนๆอืมโอเคครับตอนนี้ชุบจนทั่วแล้วครับมีแทรกมันเงียบ อือหือ อร่อยจริงๆนะนี่จะมีเบียร์เนี่ยป่าแน่นอนนี่ต่อมากินกุ้งแน่นอนครับใครๆอยากกินตัวกุ้งไม่ครับมิสเตอร์มักอยากกินหัวกุ้งเยิ้มๆเนี่ยนะฮะคือถ้าเราปิ้งดีๆเนี่ยมันจะสุกจนแข็งนะครับแต่นี่ Mua Mark ชอบแบบแนวสไตล์แบบเยิ้มๆนิดนึงครับและแน่นอนครับไม่ทันไม่พอนี่กูเปิดกูเงียบ <laughs> ใครที่อยู่ในฉากนี้บอกเลยถ้าคุณเข้าใจคุณจะคิดเหมือน Mua Mark ตัวเดี๋ยวมึงเอาไปเอาหัวมาให้กูนี่อร่อยเหลือเกินนี่นี่กูเรียนวิชาการแกะกุ้งภายในเวลาอันสั้นแล้วนี่เงียบ มึงจะมีอะไรมาเปลือกมาแม่กูแกะเร็วนี่ครับเดี๋ยวมันขั้นตอนสั้นๆดูดหัวเรียบร้อยแต่อันนี้ไม่ได้ว่ะหัวต้องพิถีพิถันหน่อยคือชอบ <laughs> นี่เรียบร้อยครับเสร็จปุ๊บตัวปาดทีเดียวหลุดทั้งตัวเรียบร้อยครับแดกด้วยคำเดียวเสี้ยววินาทีเงียบ <laughs> คุ้มกูแหละเอาละครับต่อมา เป็นสเต็กเนื้อนะครับมาคู่กับนาฬิกาอันนี้คือให้กูปิ้งเลยอ๋อไม่ใช่นะครับเขาให้จับเวลานะครับเพราะว่าเวลาจะกินสเต็กเนื้อให้อร่อยเนี่ยแน่นอนครับว่ามันต้องมีจับเวลาครับเพราะมันไม่ให้มันสุกเกินไปส่วนไอ้ก้อนกลมๆนี้ไม่ใช่อะไรไม่ใช่สบู่ถูตัวแต่เป็นเกลือฮิมาลัยนะครับที่เราจะต้องขูดเอาและโรยเกลือนี่จัดไปครับอย่ารอช้าเลยอืมมา จัดมาเลยดีกว่าบอกน้องๆคำเล็กไปพี่ขอเพิ่มได้ไหมเนี่ยนั่นเอาโอเคครับจับเวลากด ติดหนึ่งนาทีนะครับเขาบอกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับระหว่างนี้เราก็ขูดเกลือนะครับอืมขูดเกลือนะครับขูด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 เสร็จปุ๊บนะครับ เอาเท่าที่เราต้องการแล้วเทลงไปในเนื้อนะครับแล้วพลิกสองด้านแล้วกดอีกหนึ่งนาทีนี่คือสูตรของเขานะครับเขาบอกว่ามันรสชาติจะกันพอดีมากๆเลยกินแล้วคุณจะอมยิ้มเอ้ยจริงเหรอวะแม่งเอ้ยไม่ใช่ใบกระท่อมอืมหลอกกูหรือเปล่าดูนาฬิกาก่อนอืมโอเค ได้เรื่องเงียบ <laughs> ไม่ได้ดูตอนผมปิ้งหรอกครับดูผมกินดีกว่า <laughs> ไปนัว <laughs> โอ้แดกแบบว่ามีใครห้าวเนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เองอมเลยยิ้ม <laughs> เนี่ยครับคืออร่อยของอร่อยนะครับมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลาเข้าปากปุ๊บแม่งจะทำให้เรายิ้มจริงๆต่อมาครับนี่กูยังไม่อิ่มต่อมาครับนี่เป็นข้าวนะครับเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อะแต่เป็นข้าวแซลมอนนะครับที่มีไข่ปลาแซลมอนให้เราด้วยนะครับขนาดกำลังดีนะครับคือไม่เยอะจนเกินไปนะครับถ้าเยอะเกินไปเดี๋ยวเรากินกันไม่ไหวนะครับเราต้องกินอย่างอื่นอีกเอาละครับงั้นซัดเลยครับผมไม่รอช้าอืมกินแล้วฟินนี่กูจัดเต็มเลยอ่า ลิ้มรสทีละชิ้นแล้วมันได้อารมณ์นะฮะถ้าเราพุ้ยทีเดียวเนี่ยคือแบบไม่ใช่พุ้ยนี่คือถุยนะไม่ใช่นะครับคือพุ้ยนี่คือการกินแบบแบบแบบจีนคือเอาตะเกียบเนี่ยโกยเข้าปากอืมมันจะได้อารมณ์นะครับเพราะประเทศญี่ปุ่นก็ใช้ตะเกียบเหมือนกันนะซัดและไม่รู้แหละอืมได้เรื่องคือของกินเอาไว้ต้องรีบเข้าปากนะครับเอาไว้ไม่ได้ต่อมาดูราคาโอ้คุณพระหกหกเออใช่ถูกนะครับต่อมาก็คือสองร้อยกว่าสองร้อยนิดๆนะครับก็คือค่าเนื้อชุดพิเศษที่โมมาร์คสั่งมาเพิ่มเติมเนี่ยครับราคาธรรมดามากจัดไปครับผมเดี๋ยวดูเงินในกระเป๋าก่อนกูมีปัญญาจ่ายมั้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันได้เกินเนี่ยกูยังไม่รู้เลยว่ามีตังค์พอหรือเปล่าเชนโอ้คุณพระ สองร้อยยี่สิบบาทเอ้ยร้อยยี่สิบบาท อืม ปัญหามาแล้วปกติเมียจ่ายตลอดไง อันเนี้ยคือกูมาเองไง เอาไงดีวะเนี่ย เขายังจะรับคนล้างจานอยู่ไหมวะแม่งเอ้ย <laughs> ไปล้างจานก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Mua Mark ด้วย